สวัสดีพ่อใหญ่สวัสดีคุณนุ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเช้านี้เจอกันที่เก่าครับคอกครูหนุ่มควายงามครับบ้านนาตำบลบวงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ตรงกับวันที่หนึ่ง
กันยาครับ
กันยาหกแปดครับ
ครับ
บรรยากาศดีเลยครับฝนออกแล้วนะครับแดดมาแล้วครับ คุณนุ่มครับจักตัวครับมื้อนี้
ครับ ตัวนี้เมื่อนี้มีอยู่สองตัวนะครับผม มีอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ควายยักษ์นะครับแล้วก็มีควายแม่ทองนะครับ
อืม
ร้อยห้าสิบสองตัวหนึ่งครับผม
ร้อยห้าสิบสองลำตัวเงาๆนะครับถือว่าคลิปนี้กับคลิปที่แล้ว
ครับ
บ่แพ้
ครับ
บ่แพ้กันนะครับใหญ่ยักษ์เราก็มีพอพันธุ์ใสถือว่าสายประกวดเลยครับตัวนี้
ครับ
รอๆเลยครับ เอาคุณนุ่มฝากเบอร์โทรไปอย่างไรก่อน
ครับเบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หก สอง สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับ
อืม
เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้ครับ
นะครับตัวแรกเอา หนุ่มน้อย ขอรายละเอียดเลยครับ
ครับตัวที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น หนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์นะครับควายยักษ์นะครับ เป็นลูกไส้ของไอ้ เจ้าสายฟ้านะครับ เจ้าสายฟ้าของไอ้ ของไอ้เซียนหนิงนะครับ
สายฟ้า
แมนครับ
พอเจ้าสายฟ้าครับคือตัวใดครับ
พ่อเจ้าสายฟ้านี่คือเจ้าโชกุนนะครับ
อืม
โชกุนนี่ก็เป็นลูกสุดรอ กับแม่เขาหักของไอ้ ของพ่อสีครับผม
โอ้ถือว่า
แมน
เราก่อที่มาพันธุกรรมแน่นนะครับ
แมนครับ
จักเดือนคู่นุ่มเนี่ย
ตัวนี้สิบสองเดือนครับพี่ต้นครับ
หนึ่งปี
ครับ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับผม
อืม
ซึ่งควายตัวนี้นะครับเกิดจากแม่ แม่เพิ่นนี่นะครับสูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับพี่ต้น แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่ก็หายากมากๆแล้วเนาะคู่นุ่มเนาะเขาจะหาเบิ้งควายร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยหกสิบเนี่ยเกณฑ์เกณฑ์เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ถ้าปีสองปีที่แล้วน่าจะบ่ต่ำกว่าสามล้าน
แม่นครับผม
นะ ณปัจจุบันนี้ก็ขายกันเป็นล้านนะครับถ้าใส่นั้นนะครับอันนี้เขาได้ได้ลูกเพิ่นมาถือว่ายากยากคูณสอง
ครับ
แล้วก็พันธุกรรมเราก็ ชัดเจน
ชัดเจนครับผม
ชัดเจนแล้วก็แน่นเลยครับสายนี้ ขอฟังราคาครับคุณหนุ่มแป้งตัวใดครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับเจ็ดหมื่นบาทครับพี่ต้น
กำลังดีกำลังงาม
ครับ
ถือว่าสงเขากับสมัยใหม่ละ
ครับผม
สงเสียละแต่ถ้ากลางออกได้อายุเพิ่นกระตกขั้นซ้อนคือเก่าครับตัวนี้
แม่นครับ
กระบาลใหญ่หนาล่อ ช่วงเอิกมะพร้าวไล่หนากับขาเพิ่นนะครับ สวยตรงดี ยันยันหลวมๆอยู่ครับนี่ เอาตาเบื้องข้างนะ เดี๋ยวให้ตาจัดทรงด้านข้างให้เบิ้งครับ
ครับ
ควายหนึ่งปีนะครับ ร้อยสี่สิบ อืมนี่ครับเบิ้ง ถือเราก่อนนี่เขาเคยได้เนาะคุณนุ่มเนาะ
แมนแมนครับต้นครับ
ถือว่าโตดีมากนะครับถือว่าได้เบิ้งน้ำกันน้ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผู้ใด ท่านใดๆสายพันธุ์นี่นะครับ เราทั้งนี่กับเบิ้งเอาครับทรงลูกดีขึ้นกันทรงลูกดีมากแหละครับเบิ้งการเข่าคอเพิ่น ตันจื้อลือได้ครับ เบิ้งคอย่นย่นคอเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ อืม
เหยื่อกัดเพิ่น
อ่ะเดินตา ครับผู้ใดหาควายประกวดนะครับทันนะครับเดือนตุลาเขานี่เดือนหน้านี่ เอาตาจัดจัดด้านข้างฟังนี่ป่ะเนี่ย ให้เบิ้งไกลๆนะครับ อืมสวย นี่แหละครับ ถ่ายโด่งๆลำตัวนี่ smooth เป็นสี่เหลี่ยมการเข่าคอครับ
ครับ
เบิ้งการเข่าคอเลยเป็นสามเหลี่ยมเลยครับยิ่งจากพุละตรงจากคอเพิ่นลงมาพี่ นี่ครับเบิ้งลำตัวเบิ้งเอาตามวิดีโอนี่เลยครับ อืม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ครับผมต่อรองได้ครับ
ตาเบิ้งไทยนะขอเบิ้งไทยเพิ่นตรงๆนะ มีสองตัวครับเบิ้งโดนๆเบิ้งให้มัน เบิ้งให้มัน จบในคลิปเลยครับสำหรับผู้ใดว่าสะดวกมากกับคลิปนี้แหละครับ ควายน้อยอยู่นะครับไข่มันก็น้อยอยู่นะครับ ควายปีเดียวหนึ่ง ให้ตาจัดให้เบิ้งน้ำพอดีครับเพื่อผู้ใดเอาไป ก็จะบ่ต้องฝึกหลายนะครับถือว่าเป็นแน่แล้วนะครับ ซูมให้เบิ้ง ท้ายม้นสวยเก็บท้ายเก็บหางดีครับ โอ้วงเขาเพิ่นยืนเชิดดี ไข่ควายน้อยมันก็ซ้ำนี่แหละครับควายน้อยควายปีเดียวนึง ตามมาหนาตรงมาหนาตรงครับ ให้เบิ้งครบครบทุกมุมครับควายประกวดเพื่ออยากเอาไปเดินสนามครับ จัดท่าเลยครับ น้อยเดียวพอสวยครับ นี่ เป็นไงครับ เป็นควายหนาเลยครับ กระบาลเปิดกว้างโค้นเขา ใหญ่ครับกลมม้น นี่หนาสุดเบิ่งครับ หนึ่งปีเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้ครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับมักน้ำกันกับโทรเข้ามาต่อรองครับภาพคลิปบริตกแต่งนะครับใหญ่ยังซี่ล่ะ อืม สวยงามครับ อ่ะตัวต่อไปเลย
ครับ
ครับตาคุณนุ่ม
ครับผม
แม่บอกไซยักษ์ได้เลยครับตอนนี้แสดงว่าตรงใส่ของว่าคุ้ยยักษ์เนาะ
ครับ แม่นครับผม
อืม ละเอียดเลยครับ
แม่บล็อกนะครับไซส์ยักษ์นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบสองนะครับ
อืม
ตอนนี้ท้องกับบิ๊กเมืองไทยนะครับ ได้สามเดือนครับพี่ต้น
เจ้าพ่อแกนแชมป์
แม่นครับ
ประกวดสนามใดบ่มีหลุดบ่มีพลาด
แม่น
จนในเซาประกวดซื่อๆนะครับ สุดยอดเจ้าพ่อแกนแชมป์แห่งปีในยุคปีที่แล้วนะครับ มาใส่กับแม่ร้อยห้าสิบสองนะครับ วัดไห่เบิ้งแล้วนะครับกู้นมวัดไห่เบิ้งแล้วนะครับตลับเมตรเท่า วัดไห่เบิ้งแล้วนะครับล่าสุดร้อยห้าสิบสองเซน
ครับ
ขอฟังราคาก่อนคุณนุ่มแบ่งตัวใดครับใหญ่ๆสิ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ซ้ำกันครับตัวผู้ครับ
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับพี่ต้นครับ
อืม ผมได้บอกครูนุ่มอยู่
ครับ
ผู้ใดเห็ดฟาร์ม
ครับ
ตั้งฟาร์มควายยักษ์ควายงามนะครับต้องการแม่บอกแล้วก็นุ่มล้อๆเดินสายประกวด ต้องยกชุดนี้ครับมึง มักหลายอย่างครับในควายตัวนี้ วงเขาที่สวย
ครับ
ตาขอเบิ้งวงเขานะ วงเขาที่สวยนี่เอาไปเป็นต้นแบบแม่บอกนะครับทรงลูกม้าถามมาแบบนี้ก็คือบ่ผิดหวังครับ นี่ เป็นไงครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ เบิ้งเอิกมักพร้าวเพิ่น ตาขอเบิ้งข่างได้มาเนี่ย ตาแต้มแก้มจำคออ่องถุงน่องขาวกำไลพร้อมซี่ข่างล่ะครับ
ยาวพร้อมครับ
ที่ว่ามักหลายอย่างก็คือหน้านะมักมากแล้วครับมาเห็นลำตัวด้านข้างยาวอีกครับ เบิ่งพอครับตาสวย ยาวมากสองเมตรกว่าๆนะครับ สองเมตรเจ็ด สองเมตรแปดได้นะครับ ช่วงเอือกมะพร้าวไล่หนาลึกนะครับเนื้อหลาย ครับ อืม ตาเดินวนเลย มีโตเดียวเดี๋ยวโตเดียวนี่นะครับวันนี้เปิดสองโต ท้องจักเดือนก่อนคุณนุ่มนี่
ท้องสามเดือนครับพี่ต้นครับ
อัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับถือว่าชัดเจนแล้วครับสามเดือนถือว่าชัดเจนแล้ว
ตรวจให้เรียบร้อย ครับ
ยางไปใส่กันไง ตาจัดทางฟังนี่ให้เบิ้งเนี่ยบ่เนี่ยทั้งข้างฟังนี่ล่ะ อ่าจัดทั้งข้างเลยครับ ให้เบิ้งหลายๆมุม อ๋อ เบิ้งบ่เนี่ย เพื่อสำหรับผู้เอามานะครับอยากเห็นทุกมุม นี่ เอาว่ายักษ์บวกงามนะครับ งามอีหลีครับ ซูมให้เบิ้งหน่อยหนึ่งครับ สีเพิ่นจะเป็นดอกเล้านะครับบ่ได้ดำนะครับ เบิ้งผิวเพิ่นเลยครับ ผิวออกขาวๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ผู้ใดอยากยกชุดนี้คลิปนี้ผมว่าบ่ผิดหวังบ่แพ้คลิปเมื่อกี้แล้วครับ
ครับ
ราคาก็เหมือนซ้ำกันที่เขาเปิดบ่
สูสีกันนะครับพี่ต้น
สูสีกันสูสีกันหันได้สองโค้มสองชุดนี้ไปนะครับโอ้บ่อายไผละครับใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ไหมครับ อืมนี่เดี๋ยวจะจับใส่กันสองตัวให้เบิ้งนะครับเปรียบเปรียบเทียบเพื่อผู้ใดอยากได้ไปไว้อยู่น้ำกันนะครับหู้ทุกตัวเชื่องทุกตัวเอาว่าจับเล่นจับท่าได้เบิดแล้วครับเอาคุณนุ่มขอกล้องหน่อยครับ เบิ้งเนี่ยอุ้ยเอาคุณนุ่มฝากเบอร์โทรครับ
ครับเอ่อเบอร์โทรกะศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หก สอง สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับคอกควายคุณนุ่มนะครับอยู่ที่บ้านนานะครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
เฟซบุ๊กอะ
อ่าครูหนุ่มควายงามบ้านไร่พรปุปการีครับผม
ภาษาไทยนี่แหละครับ
ครับแม่นครับ
เอาว่าหันหายากกับโทรมาสก่อนโทรเบอร์มาครับโทรเบอร์นะครับ
ครับ
อยากให้มาเบิ้งยุคอกแหละครับ มาเบิ้งมาเรียนน้ำกันครับใหญ่แน่นอนบ่ผิดหวังครับ
มาเบิ่งตัวจริงครับ
แล้วก็พ่อใหญ่จับได้นะครับ ผู้เฒ่าจับได้บายได้เลี้ยงได้นะครับบ่ผิดหวังครับผมนี่ เด็ดมากครับครูหนุ่มมาสองคลิป หลังจากหายไปสองสามเดือน
ครับ
แต่ว่ากลับมารอบนี้เด็ดมากครับ พันธุกรรมดีทุกตัวนะครับ แล้วก็ใหญ่ยักษ์ทุกตัว
ครับ
อืมคุณสะดวกก็เชิญที่ฟาร์มครับว่าสะดวกตากล้องรับประกันให้ว่าภาพคลิปบ่มีการตกแต่งขยายตัวควายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงตามนี้แน่นอนแอดรูปขอรูปได้นะครับ เอาไปครอบครัวเบิ้งตัดสินใจน้ำกันนะครับ ประกอบกับคลิปได้นะครับ
ครับ
โอเคครับ เอาเขามีโปรโมชั่นบ่รอบนี้
ครับก็ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าล่ะครับ
ส่งฟรีทั่วไทย เพราะว่าคลิปว่าหันคลิปแรกอะขอโปรโมชั่นให้นะครับคุณนุ่งจัดส่งฟรีทั่วไทย
แม่น
ในราคาที่เขาเปิดนี่นะครับไม่ได้บวกนะครับ
แม่นแม่น แม่นครับ
หรือบางทีอาจจะต่อลงได้อีกด้วยซ้ำนะครับต่อลงได้อีกด้วยซ้ำนะครับอ่า
แม่นแม่น ฮ้อนแดดแล้ว
อ่ะโอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการรับคลิปครับ
ไป
ขอบคุณคุณนุ่งกับพ่อใหญ่ครับ
ครับครับขอบคุณครับผม